สวัสดีครับ พรรคการเมืองมีสองแบบนะครับ พรรค อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ กับพรรคไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่มีมาตรฐานสูงกว่ารัฐธรรมนูญ จึงไม่ต้องไปอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ พรรคมีสองแบบนะครับ พรรคแบบหลังเนี่ยถ้าไม่เคยได้ยินไม่รู้จัก นะครับแล้วพรรคนี้ มีได้พรรคเดียว มีได้พรรคเดียวนะพรรคอยู่นอกรัฐธรรมนูญ เป็นพรรคที่จะต้องสร้างมาตรฐานตัวเองขึ้นมา และมาตรฐานนั้นต้องดีกว่ารัฐธรรมนูญ นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีพรรค พรรคเดียวเท่านั้นเอง เหตุที่มีพรรคเดียวก็เพราะพรรคนี้ประกาศ นะเป็นพรรค สมุดทะเบียนบ้านนั่นเอง เพราะสมุดทะเบียนบ้านนั้นน่ะ ไม่มีใครจะสามารถเป็นเจ้าของได้ และพรรคนี้ไม่มีเจ้าของ สมุดทะเบียนบ้านตัวสมุดนะตัวสมุดทะเบียนบ้านมันเป็นตัวพรรคการเมืองเลย อ่ามันเป็นได้ไงตัวพรรคการเมือง เพราะเพราะสมุดทะเบียนบ้านนั้น อ่ามีผู้มายืนยัน ว่าเป็นพรรคการเมืองต้องมีผู้มายืนยันนะครับ ผู้ยืนยันนั้นต้องเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นระดับโสดาบันธิปไตยขึ้นไป นะครับ มายืนยันว่าสมุดทะเบียนบ้านเป็นพรรคการเมือง เพราะพรรคการเมืองนี้มีมาตรฐานที่สูงและสูงกว่า รัฐธรรมนูญปีหกสิบนะ นะจึงประกาศตัวประกาศตนเป็นพรรคการเมืองนั่นเองเพราะ เพราะในสี่มาตรฐานเนี่ย มีความมุ่งหวังไปใช้อำนาจแห่งรัฐ นะ มีความมุ่งหวังไปใช้อำนาจแห่งรัฐจึงเป็นพรรคการเมืองนั่นเอง อะไรกันแล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรสถาบัน กลุ่มใดกันแล้วแต่ถ้ามีความมุ่งหวัง ที่จะไปใช้อำนาจแห่งรัฐนะไปใช้อำนาจรัฐเลยนะ นั่นก็จะกลายเป็นพรรคการเมืองไปโดยอัตโนมัติ เพราะพรรคการเมืองมีหน้าที่ไปใช้อำนาจแห่งรัฐ ดังนั้น โสดาบันธิปไตยผู้เป็นโสดาบันธิปไตย จึงมาประกาศ ให้สมุดทะเบียนบ้าน เป็นพรรคการเมือง แล้วมีสี่นโยบาย แห่งรัฐ นะเป็นเป็นสี่มาตรฐานที่สูงสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่าประเทศใดๆในโลกนี้ นะไอ้สี่มาตรฐานนี่แหละ มาตรฐานที่หนึ่งก็คือไปใช้อำนาจแห่งรัฐนั่นเอง นะโดยประกาศเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง ประชาธิปไตยชั้นสูงปัจจุบันโลกใช้อยู่เนี่ยใช้ประชาธิปไตยชั้นล่าง สูงและล่างมันอยู่ที่ระบบการค้า นะ ระบบการค้าจะทำให้ระบอบมันยั่งยืน ถ้าเป็นระบอบคอมมิวนิสต์มันใช้ระบบการค้านารวมมันจึงไม่ยั่งยืนมันจึงสูญพันธุ์ไปจากโลก ก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ประเทศก็ถือว่าล้มเหลวอ่ะ นะเพราะฉะนั้นระบอบใหม่ที่จะยั่งยืนยาวนานได้ ต้องมีระบบการค้าเพราะฉะนั้นระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงจะมีระบบการค้าใหม่มารองรับเป็นระบอบเป็นระบบการค้าของระบอบนั่นเองนั่นแหละนี่คือความลับถ้าใครจะไปสร้างระบอบนะฮะ คุณต้องไปคิดระบบการค้าขึ้นมา แล้วต้อง ต้องเป็นระบบการค้าที่ดีกว่าที่โลกใช้อยู่ก็คือดีกว่า ทุนนิยมที่ใช้อยู่เนี่ย เพราะนั่นนี่คือระบอบพอเพียงจิซึมจะมาแทน capitalism นั่นเอง แทนอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน นะแต่แจ้งให้ทราบก่อนว่า ได้มีโสดาบันผู้หนึ่ง นะเป็นคนแรงงาน มีบัตรสวัสดิการคนจนแต่ไม่จนปัญญา ได้ตื่นรู้นะฮะเป็นบรรลุ บรรลุอำนาจอธิปไตยนั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้ไม่หลงทางแล้ว เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ปกครองตนเองไม่หลงทางแล้ว เมื่อเห็นทาง ก็เลยต้องสร้างมาตรฐานมาเพื่อให้ประชาชนทั้งหลายตื่นมาเป็นโสดาบันธิปไตยเหมือนกันแล้วก็เดินไปในสี่พิหลักเนี้ย ซึ่งเป็นมาตรฐานของโลกที่ดีกว่ายุโรปดีกว่าอเมริกา จึงมาประกาศในวัน ที่แปดวัน กาชาดสากลเพราะ วันกาชาดคือวันที่ไม่มีข้างไม่มีสีไม่มีฝ่ายไม่มีพรรค นะ มีแต่การ มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ เพื่อยกระดับอัปเกรด นะให้มีความปลอดภัย นะเป็นอย่างนั้นนั่นคือหลักของกาชาดไม่มีข้างไม่มีฝ่าย แต่มาช่วยกัน ด้วยจิตวิญญาณที่สูงยกระดับแทนที่เข็นฆ่ากันยกระดับเป็นจิตสูงนะ ช่วยเหลือมอง หลักมนุษยธรรมเป็นหลัก ที่นี่ก็ใช้หลักมนุษยธรรม ประชาธิปไตยสูงนั้นก็มีชื่อเรียกว่า Absolute Humanity Regime เป็นระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์ นั่นเอง นะ นั่นนั่นนั่นคือตัวอย่างของไอ้สี่พิหลักนั่นเอง เพราะฉะนั้น วันกาชาดสากลจึงมาประกาศ ยกระดับประชาชนนั่นเองนะ ให้มีจิตวิญญาณที่สูงแล้วไม่มีข้างไม่มีฝ่ายแต่มีระดับชั้น เออไม่มีข้างไม่มีฝ่ายเพราะการแบ่งข้างแบ่งฝ่ายเป็นระดับเดรัจฉานนะมันจะมีข้างซ้ายข้างขวาก็เหมือนกับเดรัจฉานนะ เดรัจฉานมันมีหนีเสือปะจระเข้หนีจระเข้ที่ปะเสือ หนีเสือก็คือหนีเผด็จการก็มาเจอนายทุนจระเข้คือนายทุนนะหนีนายทุนก็เจอเผด็จการแล้วจะอยู่สองอันเนี้ย นะเพราะว่าการเมืองประเทศไทยมันวิ่งสองอันเนี้ย นะ นายทุนหมายถึงอะไรนายทุนก็คือพรรคก็คือพลเรือนอ่ะ พอพลเรือน ไอ้เอารัฐสภาเอาไม่อยู่มานอกถนน มันจะเข้าสู่สงครามกลางเมืองทหารก็ต้องมาแต่พอทหารมาแทนที่จะกลับไม่กลับกองกองทหารเล่นต่ออ่ะ เล่นต่อก็เลยเป็นเผด็จการอาวุธ เผด็จการอาวุธพอเผด็จการอาวุธเลิกไปแล้วอยู่สักพักหนึ่งเลิกไปแล้วก็ให้ ให้เอกชนทำคือพลเรือน พลเรือนก็มาตั้งพรรคการเมืองพอตั้งว่าเล่นกันแล้วอีกก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย นะแล้วพรรคการเมืองตั้งขึ้นมาก็กลายเป็นเผด็จการรัฐสภา คือทั้งสองฝั่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพรรคการเมืองเป็นพลเรือนเนี่ยก็เป็นเผด็จการอีกแบบหนึ่งก็เรียกเผด็จการรัฐสภา ซื้อเสียงมันหมดซื้อ แจกกล้วยซื้องูหงเหาอะไรมันมันเป็นเผด็จการรัฐสภาเป็นหรอ นะเสร็จแล้วพอมันมันเละมันก็จะมาทหารทหารมาทหารก็ทำต่อก็เป็นเผด็จการ อาวุธ เพราะนั้นมันเป็นเผด็จการทั้งสองข้างสองฝ่าย มันจึงเป็นหนีเสือปัจจระเข้ไงเราสลับกันมาไปมาอย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว จนมีรัฐธรรมนูญยี่สิบฉบับมันถึงเวลาที่ต้องจบยุคจบสมัยมันเอง พอเรามาถึงยุครอสิบแล้ว เป็นยุคที่จะต้องวางรากฐานใหม่ที่เป็นใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลให้ตรงตามกับชื่อยุคสมัยเพราะว่าหนึ่งถึงเก้ารัชกาลตรงมาตลอดเพราะรัชกาลสิบก็จะต้องตรงแล้วล่ะ เหตุที่ยังไม่เกิดตั้งแต่ ครองราชย์มาก็เพราะมันยังอยู่ในคสชไงต้องรอให้คสชพวกนี้มันหมด มันก็มาหมดในช่วงรัฐบาลตู่หมดวาระเนี่ย แล้วจะเกิดใหม่ก็จะไปต่อวงจรเก่าอีกเพราะนั้นไม่ต้องต่อแล้ว เพราะนั้นที่นี่จึงมาประกาศวันที่แปด วันกาชาดสากลประกาศ ไม่มีข้างไม่มีฝ่ายไม่มีพรรค ไม่มีอีกต่อไปแล้วไม่มีแต่เลื่อนชั้นประชาชน มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้น มาปกครองด้วยระบอบที่มีจิตวิญญาณสูงอะ ที่ได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในสี่พิลักษ์นั่นเองเพราะฉะนั้นงานผมมาประกาศเปิดตัว อ่าเปิดตัวให้ประชาชนได้รู้จัก ว่ามีทางหนึ่งนะ การที่ประชาชนจะใช้บัตรประชาชนเป็นเข้าคูหาเลือกตั้งเนี่ย ถ้าไปเลือก พรรคใดพรรคหนึ่งท่านก็ได้แค่ นโยบายของพรรคนั้นนะ แล้วไม่รู้พรรคนั้นจะได้สอบได้หรือเปล่าได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็แค่ไปเลือกเฉยๆ นะแต่ถ้าท่านมาเลือกพรรคเนี่ยพรรคสมุทรเป็นบ้านเนี่ยซึ่งมีเบอร์กาโหวตโนไว้เรียบร้อยแล้วคือพรรคนี้มีเบอร์เรียบร้อยนะฮะอยู่ใน บัตรเลือกตั้งนั่นเอง นะเพราะว่าไอ้เงินของกกตที่เอามาใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยเอามาใช้เลือกตั้งก็คือพาประเทศวนอยู่ในวงจรน้ำเน่าเก่าระบบระบอบเก่าที่อยู่ภายใต้สี่จันไรอุบาทเนี่ย สิเรียกว่าใช้เงินเสียประโยชน์เปล่าใช้กับกกตพาประเทศวนอยู่ที่เดิม แทนที่จะเงินนี่มาพัฒนายกระดับอัปเดตอัปเดตเพราะฉะนั้นการเป็นการโหวตโนคือการอัปเดตพัฒนาวิวัฒนาการระบอบปกครองใหม่นั่นเองแล้วก็เป็นการยกระดับประชาชนจากประชาชนที่เป็น อนุบาลธิปไตยกลายเป็นโสดาบันธิปไตย ยกระดับทั้งประชาชนและประเทศชาตินั่นคือการกาโหวตโนไม่ใช่เป็นการมาทำลายระบอบประชาธิปไตยนะครับ ถ้าทำลายก็คือทำลายประชาธิปไตยปลอมที่เราเป็นอยู่เนี่ยถูกต้องใช้คำว่าทำลายก็ได้ทำลายประชาธิปไตยปลอมนะที่เราเป็นอยู่มาถึงเก้าสิบปี โดยเราไม่รู้ตัวว่ามันเป็นประชาธิปไตยปลอม บัดนี้เริ่มจะรู้แล้วเจอรัฐบาลตู่ผมว่ารู้แล้วล่ะ อ๋อแท้จริงเราอยู่ในประชาธิปไตยปลอมเพราะฉะนั้นการโหวตโนก็เป็นการฆ่าประชาธิปไตยปลอมให้ตาย และเป็นการวิวัฒนาการพัฒนาระบบระบอบเพราะฉะนั้นไอ้เงินของกกตที่มาใช้ในการเลือกตั้งมันควรมาใช้ในการวิวัฒนาการ ซึ่งผมนำมาใช้เป็นวิวัฒนาการก็โดยใช้ช่องโหวตโนนั่นเอง เพราะนั้นทุกคนต้องไปกาโหวตโนนะใช้เงินภาษีให้ถูกให้เป็นประโยชน์ให้ถูกหลัก อัปเดตทุกตัวเองก็ต้องไปกาโหวตโนเมื่อกาโหวตโนแล้ว พรรคต่างๆที่ท่านที่มาเสนอ ท่านเอามาหมดท่านได้หมดแต่ถ้าไปเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งท่านได้แค่ ของพรรคนั้นแคบๆแล้วไม่รู้พรรคนั้นจะได้เป็นรัฐบาลเปล่าก็ไม่รู้เห็นไหมไปเลือกเสียงของเปล่าไปเลือกเบอร์พรรคนั้นพรรคนี้ ท่านจะต้องไปกาโหวตโนอย่างเดียวกาโหวตโนแล้วทุกพรรคไม่ได้คะแนนเลยแล้วทุกพรรคก็จะวิ่งมาหาท่านเองเพราะพรรคเขาไม่ได้คะแนนไง ไอ้ความดีทั้งหลายไอ้โปรเจกต์ที่ดีทั้งหลายนโยบายดีทั้งหลายมันจะวิ่งมาประชาชน ประชาชนได้หมดทุกพรรคเอาพูดง่ายๆ คิดแบบชาวบ้านง่ายๆคือ เลือกกาโหวตโนได้ทุกพรรคทุกนโยบายได้หมดแต่ถ้าไปเลือกพรรคใดพรรคหนึ่ง ได้แคบๆของพรรคนั้นก็เผื่อพรรคนั้นไม่ได้เป็นรัฐบาลอีกเข้าใจยังเห็นภาพไหมเมื่อท่านเห็นภาพต้องไปกาโหวตโนอย่างเดียวทีนี้กาโหวตโนเนี่ย นอกจาก ทำให้ระบบระบอบเก่ามันจบ เป็นการยกเกรดอัพระดับวิวัฒนาการระบบระบอบการปกครองใหม่ ไอ้นี้ต่างหากมันจึงเป็นการใช้เงินที่กกตนำมาใช้เป็นประโยชน์ถูกต้องต้องกาโหวตโนดังนั้นช่วยบอกกันต่อไป ไม่ใช่เป็นความเลวร้ายนะ นี่ไม่ใช่เกมการเมืองแต่นี่เป็นการพัฒนาวิวัฒนาการ เป็นเรื่องที่ควรกระทำส่งเสริม ทำให้เกิดนะอย่าไปหลงทางเพราะทุกวันก็หลงทางอยู่ไง เออนั่นแหละเพราะนั้นต้องมาเป็นโสดาบันทิปไตยเป็นผู้ไม่หลงทางเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองอะขอเชิญทุกท่าน action แสดงออก ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับและขอเชิญฟังคลิปต่อไปเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย กันทุกทุกท่านขอเชิญครับดูคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ